สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ มาพบกับฟ้าอีกแล้ววันนี้มาทำคลิปความรักให้กับชาวราศีพฤษภค่ะ ชาวราศีพฤษภดูได้ทั้งแบบไทยแบบตะวันตกเลยนะ เอาที่คุณยึดเป็นหลักเลยนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะมาดูกันค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ความรักประจำเดือนตุลาคมนะคะ ความรักประจำเดือนตุลาคมของชาวราศีพฤษภหน่อยค่ะ Act as if your partner is here เหมือนการใช้กฎแรงดึงดูดเลยเนาะ ใช้กฎแรงดึงดูดประมาณว่าคนรักของคุณอยู่เคียงข้างคุณแล้วในตอนนี้ เขาทำอะไร เขาทำแบบ like attract like อืม ความชอบดึงดูดความชอบ If you are long for more love be more loving นะคะ เขาบอกว่าถ้าคุณโหยหาความรักมากขึ้น คุณจงเป็นคนความรัก เออ คุณจงแบบว่ารักให้มากขึ้นน่ะนะคะ รักคนอื่น รักตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ความชอบดึงดูดความชอบ จะดึงดูดคนที่เหมือนกันเข้ามาเนาะ อืม นี่ไง กระจกสะท้อนนะคะ เขาจะเป็นกระจกสะท้อนคุณน่ะ ความชอบดึงดูดความชอบด้วย ค่อนข้างที่จะต้องระวังนะคะ ต้องระวังข้อเสียของเราด้วย เพราะฉะนั้น เพราะว่ามันเป็นความชอบ ดึงดูดความชอบ คนที่เหมือนกัน กระจกสองด้าน เออ ไม่ใช่กระจกสะท้อนนะคะ Let go of control issue ปล่อยปัญหาไปก่อน ปล่อยทุกอย่างให้มันคลี่คลายตามธรรมชาติ ไม่ต้องไปควบคุมปัญหานะคะ New Love รักครั้งใหม่ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าการยังต้องใช้กฎแรงดึงดูดอยู่เลยนะคะ หรือว่า Let your friend help you อาจจะให้เพื่อนช่วยหรือความรับฟังคำปรึกษาจากคนอื่นบ้างเนาะนะคะ Express your love การแสดงออกทางความรักกับคนที่คุณรักหรือกับคนอื่นเนาะนะคะ Soulmate ค่ะ การแสดงออกทางความรักของคุณกับเนื้อคู่ก็ได้นะคะ เราต้องมาดูไพ่ขยายด้วย ขอ energy ของชาวราศีพฤษภหน่อยค่ะ ตอนนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรบ้างเนาะนะคะ ชาวราศีพฤษภตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างเนาะ อู้ The Sun ช่วงนี้มีความสุข ช่วงนี้คุณ energy คุณดีมากๆ The Sun เพราะฉะนั้นนะคะ อืม คุณใช้กฎแรงดึงดูดได้ดีมากๆในช่วงนี้นะคะ energy ดีค่ะ โอ้ Lover เห็นไหม คุณกำลังมีความรักหรือเปล่า New Love มีใครเข้ามาใช่ไหม มันขึ้นอย่างนี้นะคะ คนคนนี้มาเพราะคุณดึงดูดเขาเข้ามานะ แล้วเป็นกระจกสะท้อนคุณด้วยนะ สามดาบ อ้าว ทำไม เพิ่ง เพิ่งรักกันก็สามดาบแล้ววะ ก็กลับเข้ามา อ่ะ เริ่มกันใหม่ อ่ะ โอเค มันจะเป็นอย่างนี้นะ คุณเจอแล้วใช่ไหม ใครคนนี้เข้ามา Lover The Sun เขาทำให้คุณมีความสุขมากๆ มีความสุขที่สุดเลยนะคะ อ่า ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเจอ มี passion มีแรงดึงดูด มีความเสน่หา ใช่เลยคนคนนี้ ทำให้โลกคุณสดใสนะคะ เป็น The Sun อืม ดูดิ ไพ่สวยมากๆ สดใส อยู่ดีสามดาบมาเลย นะ มันมีความเสียใจ มันมีความทำให้การเสียใจอยู่ตรงนี้ แล้วมันจะมีการกลับเข้ามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ หนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นใหม่ การ take action การเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นฟ้ามองว่า เขาเป็นกระจกสะท้อนคุณ เรื่องที่ทำให้กันเสียใจพิจารณาแล้ว คุณต้องหันกลับมาพิจารณาแล้วว่ามันคืออะไรนะคะ มันเป็นนิสัยของเราหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ อืม คุณมีความเป็นคู่กันอยู่ในนี้ด้วยนะนะคะ บอกว่าแสดงออกทางความรักต่อกัน การ take action การชวนกันไปกินข้าว การมอบสิ่งดีๆให้แก่กันนะคะ New Love ฟ้ามองว่าน่าจะเป็นการที่แบบเป็นรักครั้งใหม่ของคุณแหละ แต่ว่ามันมีเรื่องที่ทำให้กันเสียใจอยู่เนาะ เดี๋ยวกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ หรือเขาจะกลับมาเป็นคนใหม่ อืม มาดูกันต่อค่ะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาในตอนนี้นะคะ คนวันอาทิตย์ธาตุไฟค่ะ คนราศีมิถุนนะคะ ราศีมิถุนวันพุธนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มาแรงคือธาตุไฟนะ คุณอาจจะคบกับชาวธาตุไฟ ธาตุลมก็ราศีตุลนะคะ <coughs> มาดูกันต่อความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขา Chariot เราช่างต่างกันเหลือเกิน มันต้องมีอุปสรรคมากมายเหลือเกินที่ต้องฝ่าฟันนะคะ อืม The Star ความหวัง เอ่อ ฟ้ามองว่าคุณน่าจะคิดว่าเขาไม่ใส่ใจเนาะนะคะ คุณไม่ใส่ เขาไม่ใส่ใจ เขาดูนิ่งๆเฉยๆนะ ไม่มีความรู้สึก อ่า มีความพยายามเข้าหาไหม มี แต่เขาค่อนข้างที่จะนิ่งเฉยนะคะ มันทำให้คุณต้องปกป้องตัวเอง ด้วยการที่เทแล้วก็หันหลังออกมาอะไรอย่างนั้นน่ะนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ อ่า สับสนกับการตัดสินใจของตัวเองเหมือนกันนะคะ อืม สับสนกับการตัดสินใจของตัวเองเหมือนกัน คนที่คุณคบด้วยอาจจะ อ่า คนวันเสาร์นะคะ ราศีกุม คนวันจันทร์นะคะ ราศีกรกฎเนาะ หรือว่าเขาแตกต่างจากคุณ เขาเป็นคนไกลนะคะ ต่างถิ่นต่างชาติต่างแดน หรือเขาดูดี หรือเขาไม่ทำอะไร อะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ มันก็เลยทำให้ อืม เหมือนอารมณ์ประมาณปกป้องตัวเองมากกว่านะ อารมณ์ปกป้องตัวเอง แล้วก็เยียวยาตัวเองนะคะ อะไรอย่างนั้น แต่ความรู้สึกก็สับสนเหมือนกันนะ นะคะ เราต่างกันเกินไปเหรอ? อืม มาดูกัน ใช่ ใครสักคนหนึ่งเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ Lover อะ Lover มันยังเป็นรักที่ยังไม่ชัดเจน เป็นความรักที่ตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเจอก็จริง แต่ว่ามันยังไม่มีความชัดเจนนะ นะคะ อืม มันอาจจะเป็นรักทางเลือกหรืออะไรอยู่เนาะ แต่มันมีความสุขอยู่ตรงนั้นนะคะ อืม มา มาดูกันความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณล่ะ Wheel of Fortune ค่ะ คนวันพฤหัสธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ อื้อหือ สิบถ้วย คือทำไมช่างต่างกันเหลือเกินคะ ความรู้สึกเนี่ยฮะ <chuckles> ฮะ มันช่างต่างกันมากเลย <coughs> ตัวเขานั้นอยากสร้างครอบครัวเลยนะนะคะ เออ ซีเรียสมากเลยนะ พยายามอยากเอาชนะพยายามอยากติดต่อสื่อสารนะคะ Wheel of Fortune อะฟ้ามองว่าเขามีความรู้สึกว่าคุณอะเป็นเป็นโชคชะตาของเขา เป็นพรหมลิขิตของเขาเนาะนะคะ Lover อะมันเป็นไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่มาเจอกันหรอกนะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนำพาให้มาเจอกัน แรงดึงดูดอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ เป็น soulmate กันเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะนะคะ The World อื้อหือดูความคิดของเขาที่มีต่อคุณนะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันมันลึกซึ้ง มันแบบว่า เออ เป็นที่สุด เป็นคนที่แบบว่าอยากแต่งงานอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วย เป็นคนที่แบบอยากพยายามเข้ามาในโลกของคุณ คุณคือความสุข ใช่แหละ The Sun ขึ้นมาอย่างเงี้ย คุณเป็นอย่างนั้นนะคะ คุณอยู่กับใคร The Sun The Star อย่างเงี้ย อยู่ตรงไหนก็ทำให้ที่นั่นมีความสุขอะนะคะ อืม พลังงานของคุณดีนะ แต่ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาอะมันค่อนข้างที่จะลบนะคะ ค่อนข้างที่จะลบ อืม <coughs> อาไม่รู้ว่าแต่ละคนเจอเหตุการณ์อะไรเนาะ มันก็อาจจะเป็นแบบ Lover อะ เป็นรักที่ยังไม่ชัดเจน เป็นรักที่เหมือน อ่า ยัง ยังดูดูกันอยู่ คือมันมีความตกหลุมรัก แต่ว่ามันมี อ่า ยังต้องดูดูกันอยู่ อะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ คุณอาจจะต้องการความชัดเจนก็ได้นะนะคะ จากเขา ซึ่งสิ่งที่คุณทำก็เพื่อปกป้องตัวเองนะคะ ปกป้องตัวเอง เทและหันหลังออกมาเลย ส่วนตัวเขา ตอนนี้เขาซีเรียสมากๆนะคะ เขารอเวลา เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ใช่แล้ว เป็นคนที่แบบ โอ้โห ต้องเป็นเนื้อคู่ เป็นคนที่อยากสร้างครอบครัวด้วย มีความรู้สึกอย่างนั้นมากๆนะคะ นะ เราเขาจะติดต่อสื่อสาร แล้วก็พยายามที่จะเอาชนะนะคะ เอาชนะคุณ เอาชนะหัวใจของคุณ เข้ามาในโลกของคุณ อืม <coughs> เข้ามาในกรอบกำแพงที่คุณสร้างไว้ ใครสักคนหนึ่งนี่น่าจะแบบ สร้างกรอบไว้แล้วอะนะคะ ไม่เชื่อใจอะไรอย่างนั้นแล้วอะ อืม มาดูกันค่ะ มาดูความสัมพันธ์นะคะ เดือนตุลาคมนะคะ ของคุณและเขา ความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ ประจำเดือนตุลานะ ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ The World คนวันเสาร์นะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร มันเป็นปัญหาที่ต้องปล่อยไปก่อนจริงๆ ใช่เขาเป็นรักครั้งใหม่ พอขึ้นมา The Sun Lover เนี่ย เพิ่งจีบกันอย่างแน่นอนนะคะ เพิ่งแบบจีบกันอย่างแน่นอน เพื่อนแนะนำให้รู้จักเหรอคะ หรือก็รู้จักกันผ่านเพื่อน หรือพัฒนาจากเพื่อน แล้วก็เป็นคนรักก็ได้นะ เดี๋ยวเขาอาจจะแบบ เอ้ย ต้องให้เพื่อนช่วยในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ มาดูกันต่อค่ะ เดือนตุลาคม เดือนตุลาคม ไพ่ช่วยบอกหน่อยค่ะ อ่า มีความนิ่งนะคะ มีความนิ่งเงียบ สี่ดาบ Justice การตัดสินใจที่ถูกต้องที่ยุติธรรม Strength การปรับความเข้าใจ การ อืม แปดเหรียญ คือการพัฒนาความสัมพันธ์ การไปต่อในความสัมพันธ์ อู้ สิบถ้วย สิบถ้วยออกมาสองใบแล้วนะคะ อืม การคอมมิตเมนต์ ความรักที่เติมเต็มเป็นสิบถ้วยนะคะ ความสุขสมหวัง ความพยายาม ความ ความที่ต้องอดทนต้องสู้เนาะนะคะ กับการรอคอย สามเหรียญ The Empress ไพ่ประจำราศีพฤษภก็ออกมา Devil การตัดสินใจ อย่างยุติธรรม การทำงานในความสัมพันธ์ การถูกควบคุม ทำไมมันมี รักครั้งใหม่ การได้รับชัยชนะ The World การเดินทาง เดี๋ยวนะ อันนี้คือกระจกสะท้อน ที่เงียบไปนะคะ เขาได้ตัดสินใจแล้ว เนาะ คนคนนี้นะคะได้ตัดสินใจแล้ว แล้วเขาเหมือนที่จะยอม Strength คือการยอมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อได้อยู่เคียงข้างคุณ เพื่อทำงานในความสัมพันธ์ สิ่งที่เขาคิดกับคุณที่ฟ้าพูดในตอนนั้นคือ Ten of Cups นะคะ คือการสร้างครอบครัว เพราะฉะนั้น Devil สิ่งนี้ขึ้นมาเนี่ย คือเขาไปจากคุณไม่ได้นะคะ เขาจะหลงคุณมากๆ คนคนนี้คุณจะมีเสน่ห์ต่อเขามากๆเลยนะ คือ The Sun ขึ้นมาแล้ว Lover อ่ะ คือตั้งแต่แรกเจอแล้วเขาก็มีความสุขมากมาย คุณให้ความสุขกับเขามากมายตั้งแต่แรกเริ่มต้นแล้วนะคะ สามดาบขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นปัญหา อ่า ความไม่ชัดเจน รักซ้อนหรืออะไรก็ได้นะนะคะ การยังความยังไม่ชัดเจนอยู่ตรงนั้น ฟ้ามองว่ามันจะตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้องเนาะนะคะ มันมีความพยายามของเขาอยู่ตรงนี้ สิบดาบ เอ้ย ไม่ใช่ สิบไม้เท้านะคะ การรอคอยการตกลง การพูดคุย การไปต่อนะคะ เออ การตกลงกัน ตกลงกันแบบไหน ด้วยดีล่ะค่ะ ฟ้ามองว่า The Empress ออกมาเนี่ย คุณคือคนที่ได้หัวใจเข้าไปหมดแล้ว Devil เข้าไปไหนไม่รอด เขาหลงเสน่ห์คุณมากๆนะคะ คุณคือ The Empress คือสิบถ้วย คือคนที่เขาอยากแต่งงาน อยากใช้ชีวิตอยู่ด้วย มันมีความเป็นเนื้อคู่อยู่ตรงนั้น คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีเซนส์เนาะ เป็นคนมีเซนส์มากๆนะคะ แปดไม้เท้าขึ้นมาในฝั่งของเขาเนี่ย ฟ้ามองว่าเซนส์สื่อของเขาเนี่ยนะคะ มัน มันแรง มันแบบว่ามาจากจิตใต้สำนึก มาจากความแบบว่าส่วนลึกเลยอะไรอย่างนั้นนะนะคะ อืม เพราะฉะนั้นเขาคิดออก เหมือนเขาคิดออก เหมือนปิ๊งนะคะ เหมือนความคิดนี้มันแบบ มันขึ้นมาเลยว่า คุณน่ะคือคนที่ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นฟ้ามองว่าการที่เงียบกันไปเนี่ยนะคะ ในตอนที่เงียบกันไปเนี่ย เขาตัดสินใจดีแล้วล่ะค่ะนะ ตุลาคมนี้ฟ้ามองว่าน่าจะมีการปรับความเข้าใจกัน การพัฒนาการทำงานในความสัมพันธ์ การพยายามนะคะ อืม คนคนนี้เนาะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เป็นคนรักครอบครัวนะ นะคะ ถ้าใครเขารักใครแล้วรักแล้วรักเลยนะคะ รักแบบว่าอยากสร้างครอบครัวอยากคอมมิตเมนต์เนาะ มันมีการแบบ take action มีการเริ่มต้นกันใหม่อยู่ตรงนี้นะคะ นะ เออ เขาอาจจะแบบว่าดูร้ายๆหน่อย แต่เขารักคุณมากที่สุดเลยนะ นะคะ ดูร้ายๆแต่รักมากที่สุดคือ อืม ชาวราศีพฤษภเนาะ คนวันศุกร์นะคะ อืม ราศีสิงห์ ราศีตุลค่ะ คนที่คุณถามถึงอาจจะต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนไหม เพราะว่ามันมีการรอคอยอยู่ตรงนี้นะคะ มีการเดินทาง The World อืม อุปสรรคปัญหาคือความแตกต่าง การคุยกันคนละภาษา การแบบว่า อ่า นิ่ง ความมีอีโก้นะคะ อืม แต่คุณเอาอยู่ค่ะ Strength คือฟ้ามองว่าคุณเป็นคนที่ฉลาด แล้วมีสติปัญญา มีความอ่อนโยนอยู่ตรงนั้นนะคะ คุณเอาเขาอยู่เนาะนะคะ อยู่กันแล้วดีนะนะคะ ส่งเสริมนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวยความสุข อืม The Sun The Empress The World สิบถ้วย อะไรอย่างนั้นน่ะ เออ ไพ่ที่ดีที่สุดเลยนะคะ โอเค ก็จะประมาณนั้นนะ ความรักของชาวราศีพฤษภนะคะ ประมาณนั้น ยังไงก็ได้กลับมาคืนดีกันนะคะ ตัดกันยากค่ะ เพราะเป็นมีความเป็นคู่กันอยู่ตรงนั้น แล้วคุณได้หัวใจเข้ามาหมดแล้วนะคะ ต้องระวังนะ ความชอบดึงดูดความชอบ เขาค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อคู่ที่แบบว่า เป็นกระจกสะท้อนในความคิดของคุณน่ะนะคะ ต้องคิดดีคิดบวกให้มากๆเนาะ มาดูกันค่ะ การงานการเงินนิดหน่อยนะคะ เสริมหน่อย นิดหน่อยค่ะ อืม Temperance การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย การ มีการเปลี่ยนแปลง อ่า มีการได้รับความช่วยเหลือ การแบบว่าได้รับผลประโยชน์ที่แบบ <coughs> ที่ลงแรงทำนะคะ ลงแรงทำจะได้ผลประโยชน์ อ่า เจ็ดดาบ การเล่นแร่แปรธาตุ แต่ก็ระวัง ระวังเนาะ ระวังการถูกหักหลังเหมือนกันนะคะ เออ การแบบว่าระวังคนแทงข้างหลัง หรือไม่มี ไม่พอใจ หรือแบบว่า อ่า อะไรอะ คนอิจฉา อะไรอย่างงี้เนาะ นะคะ ใช่ น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ เพราะว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี แต่นะคะ จะมีคนจ้องอิจฉาผลงานของเราอยู่เหมือนกันเนาะนะคะ การเงินเนี่ยฟ้าว่ามันจะได้รับ อ่า ผลประโยชน์จากการที่ลงแรงลงมือทำนะคะ แล้วก็เงินที่รอคอยจะได้เนาะนะคะ อืม ก็จะประมาณนั้นนะนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ฟ้าก็ขอจบคำทำนายให้ที่เท่านี้เนาะ ขอให้ทุกคนนะคะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในความรัก แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ